มาซื้อกับผู้บ่าวแขกจ้ะ เอามาซื้อกับผู้บ่าวแขก อเลกาเตอเลกาเต มาจับแคมราให้แน่ มาจับแคมราให้แด้มาจับแคมราให้แด้ถ่ายเอาเรา ถ่ายเอาเราคุณกับผู้บ่าวคุณถ่ายเอาแขกผู้บ่าวแขกคุณ
นี่
ผู้บ่าวแขกคุณ How much? อเลกาเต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 เอามาเมืองอินเดียเขาก็เลยลองไปอินเดียเป็นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ย เย้ อุ้ยอ่อนซ่อนหลายจ้าพี่น้องพุ่นอยู่รถพุ่นอ่ะ <laughs> อเลกาเตอเลกาเตเอาสิ
ไปถ่ายแล้วงามๆเนี่ย
มาแม่
เขาไปในหมดแล้วนี่
ไปในรถมาละ ก็ไปแล้ววะผม
กดเจ้าก็ไปถ่ายนี่หน่อยนึงแม่ทางหน้านี่งามๆนี่
โอ้ยมางามแท้เดมางามแท้เด เพชรสมรทีวีมาทางนี้ให้เบิ่งแล้วเด้อมาเบิ่งกันไหมมาเบิ่งกันไหมเป็นหยังมางามแท้เดมางามแท้เด เย่ อะไรกะเตอะไรกะเต อะไรกะเตละอะไรกะเตอะไรกะเตละอะไรกะเต โอ้ยคืองามออนซอนแท้เดออนซอนแท้เด คือเฮาอยู่ประเทศอินเดีย อันนี้เป็นวัดฮินดู อันนี้เป็นวัดฮินดู มางามแท้เดละมางามแท้เดมางามแท้เดละมางามแท้เด โอ้ อะไรกะเตละอะไรกะเต มาอยู่ตรงนี้ชั่วโมงครึ่งเด ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง ก็มาก็ เห็นเลย เมื่อกี้ฝนตกบัดนี้แดดออกแล้ว ทั้งงามทั้งสวยแท้เด มา มาเด้อพี่น้องเพชรสมรพามาดู พามาเที่ยวมาดูมาชม มากินไปด้วยได้กัน นั่นกันก็งามแท้เด มีป่าไม้สดสวยงามงามตาที่ต้นไม้จริง ๆ นะ ไม่ใช่ต้นปลอมนะ เย้ ดอกไม้สีม่วงนะงามแท้เด มันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเดเด มันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเดเด เย้ อะไรกะเตอะไรกะเต ขอฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ยเพชรสมรออนซอนเทเดออนซอนเทเด มางามเทเดบ่มีไผทายให้มางามแท้เดบ่มีไผทายให้ อยากงามแท้เด มางามแท้เดพี่น้องเอ้ยสวยงามแท้เดพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้แดเด้ออย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้แดเด้อ แล้ว ให้กด subscribe ด้วยเด้อพี่น้อง ให้กลับ subscribe ได้เด้อพี่น้อง ให้กด subscribe ได้เด้อพี่น้อง เย้ เย่ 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 สวยงามแท้เด้ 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 มา พระอาจารย์มาหกรูปจ้ะ ไปไหนกันหมดแล้วจ้ะ ไปไหนกันหมดแล้วจ้า สาธุ อาเลกาเตละ อาเลกาเต อันนี้พระเสาลิน พระอินเดีย ไปสตาร์บัค สตาร์บัคพุ้นเนาะ ทางออกเนาะ อาเลกาเต อาเลกาเต มาฮอดนี่เป็นอินเดียไปแล้วเด้ <coughs> โอ้ย เห็นพระอาจารย์แล้วรูปงามแท้เด้ อาเลกาเต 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 แน่ สวยงามแท้เด้ สวยงามแท้เด้ อาเลกาเต อาเลกาเต อาเล บ่หนาวแล้ว บ่หนาวแล้ว อาเลกาเต อ้าว เจ้าครูบายังไม่ได้ถ่ายหลายๆ ถ่ายหลายๆ แหละ โอ้ ไปไหนหมดสมา เส้นกะสีพระองค์อะ โห สองพระองค์หั้นดู อันนั้นรถเหยียบเบรกไว้หั่นนะ แม่นติ โอ้ย มางามแท้เด้ มางามแท้เด้ ออนซอนแท้เด้ สิมาใหม่เด้อจ้าพี่ มาใหม่เด้อจ้าพี่น้อง มาใหม่เด้อจ้า เพชรสมรทีวี มีให้พี่น้องเฮาชม ทั้งชมทั้งงามทั้งเบิ่งแท้เด้อ โอ้ย ออนซอนเด้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เพชรสมรจะแม่นออนซอน ความงามพันคืดอยากมาเด้เนาะ มันคือสิมีบ้านเฮาขึ้นสวรรค์นี่แม่พี่น้อง เหมือนเราขึ้นสวรรค์เนี่ย เข้าไปในนั้นเขาไม่ถ่ายรูปนะ สวยงามขนาดเลย ถ่ายรูปไม่ได้ แต่อยู่กิฟต์ช็อปมันมี มันไม่มีของแท้เหมือนข้างในนะจ๊ะ สวยงามมากๆ จ้ะ สวยงามมากๆ แค่นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ ใช่สวยงามแล้วกดแชร์ แม้นจะอยู่ตรงไหนงามๆ ก็กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า สวยงามแท้เด้ สวยงามแท้เด้ อาเลกาเตละ อาเลกาเต อาเลกาเตละ อาเลกาเต อีหยังก็กูนี่ อีหยังก็กูนี่ เพลงตลกเคยได้ยินไหม ซักผ้าก็กูนี่ ทำกับข้าวก็กูนี่ เมี้ยนบ้านก็กูนี่ โอ้ย แต่บ่แม่นดอกนา มาทางนี้มีแต่ความสวยความงาม อีหยังก็ข้อยนี่ อีหยังก็ข้อยนี่ ข้อยเห็นอีหยังก็งามเบิด ข้อยเห็นอีหยังก็งามเบิด ดีใจชื่นใจแท้เด้ โอ้ย พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สาธุ สาธุ จะแม่นงามอีหลี งามอีหลอ งามอลอไอแล บ่มีเลย งามอีหลีแท้ๆ สาธุ สาธุ เพชรสมรทีวีจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจเด้อ เพื่อสิได้พาชมพาเที่ยวบ่อนใหม่ไปอีกจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า